โตโน่ ภาคิน และโต้ง ทูพี มีปัญหาแบบเดียวกัน แต่ผลกระทบด้านภาพลักษณ์นั้นกลับไม่เท่ากัน เพราะอะไร การที่ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของโตโน่ ภาคินและโต้ง ทูพีไม่เท่ากัน แม้ทั้งคู่นั้นจะมีปัญหาใกล้ชิดคล้ายๆกัน โตโน่นั้นก็มีปัญหานอกใจน้องณิชา โต้งและพลอยเฌอมาลย์ต่างก็ได้รับผลสะเทือนต่างกันนั้น สามารถวิเคราะห์ได้จากหลายปัจจัยดังนี้ ข้อที่ 1 ครับ ระดับความโด่งดัง กลุ่มผู้ติดตามของโตโน่ ภาคินนั้น เนื่องจากเป็นศิลปินที่อยู่ในแถวหน้าของประเทศไทย มีฐานแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงโตโน่นั้นก็ทำงานกับแบรนด์ใหญ่ๆ หลายแห่ง การถูกมองว่าจบไม่สวยหรือมีปัญหาเรื่องการนอกใจ ก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของโตโน่ ภาคินนั้นในวงกว้าง โดยเฉพาะแฟนคลับที่เป็นครอบครัว และก็แบรนด์สินค้าที่เน้นภาพลักษณ์และความมั่นคง โต้ง ทูพีนั้นถือได้ว่าเป็นแรปเปอร์ในวงการฮิปฮอป ซึ่งกลุ่มผู้ฟังนั้นส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับความจริงใจและสไตล์การมีชีวิตที่อิสระมากกว่า ซึ่งประเมินจากชีวิตส่วนตัว แม้จะถูกแฉเรื่องนอกใจแฟนหรือกลุ่มแฟนคลับอาจจะไม่ตัดสินเท่ากับกรณีของโตโน่ ประเด็นต่อมาคือลักษณะของคดีและก็วิธีการรับมือนั้น โตโน่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เพราะเคยหย่ามาก่อนและจบไม่สวยกับน้องแตงโม ซึ่งผลกระทบที่เคยสร้างไว้ส่วนการรับมือนั้นถูกมองว่าไม่ชัดเจนหรือมีปมขัดแย้งยาวนาน แต่กับโต้ง ทูพีนั้นการถูกโจมตีส่วนใหญ่มาจากโซเชียลมีเดียโดยตรง เช่นการแฉของน้องพลอยเฌอมาลย์ แต่การเป็นแรปเปอร์อาจทำให้เขาสามารถใช้ศิลปะเช่นเพลงหรือคำแถลงหรือการแสดงออกในการตอบโต้หรือแสดงจุดยืนได้อย่างสร้างสรรค์ จนอาจลดทอนความรุนแรงลง ต่อมาที่สำคัญเลยคือภาพลักษณ์เดิมที่สร้างไว้ โตโน่นั้นเคยสร้างภาพเป็นคนดีของสังคม ทั้งงานเพลงและก็กิจกรรมการกุศล แต่เมื่อเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น จึงเกิดความขัดแย้งระหว่างภาพลักษณ์เดิมกับความเป็นจริง ส่วนโต้ง ทูพีนั้นเขาเป็นศิลปินฮิปฮอปที่มักจะสื่อสารเรื่องความจริงจังและความไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ก็เลยทำให้แฟนคลับนั้นอาจยอมรับข้อผิดพลาดส่วนตัวได้มากกว่า ต่อมาคือสิ่งสำคัญครับ คือบทบาทของสื่อและกระแสสังคม ปัญหาของโตโน่นั้นถูกพูดถึงในสื่อกระแสหลัก ไม่ว่าจะเป็นรายการช่องดัง ทีวี หนังสือพิมพ์ และเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัย ในขณะของโต้ง ทูพีนั้นจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ผลกระทบจึงอยู่ในกลุ่มในจำกัดอยู่ในกลุ่มวัยรุ่น หรือแฟนเพลงโดยเฉพาะ การใช้คำว่าแรปเปอร์กะจากพลอยเฌอมาลย์อาจถูกมองว่าเป็นการดราม่ามากกว่าข่าวจริง จนกลายเป็นกระแสชั่วคราว ไม่ติดลึกเหมือนกรณีของ นักร้องโตโน่ครับ ส่วนสำคัญที่สุดคือวัฒนธรรมการตัดสินของสังคมไทย สังคมไทยนั้นยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์แบบครอบครัว การนอกใจภรรยา การหย่าของโตโน่ในอดีตนั้นก็ถูกว่าไม่เหมาะสมชัดเจนอยู่แล้ว และยิ่งมากระทำต่อเนื่องกับน้องณิชา มันยิ่งทำให้ภาพนั้นปรากฏชัด ในขณะที่ปัญหาของโต้งนั้นถูกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ของวัยรุ่นฉาบฉวยที่ยังไม่มั่นคง หรือเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคู่ ของเขา ผลกระทบภาพลักษณ์ ที่ไม่เท่ากันเกิดจากความแตกต่างของฐานแฟนคลับ และภาพลักษณ์เดิมของสื่อ และมาตรฐานสังคมที่ใช้ในการตัดสิน ซึ่งตัวโตโน่นั้นได้รับผลกระทบหนักกว่า เพราะเคยสร้างภาพคนดีสมบูรณ์แบบ ในขณะที่โต้ง ทูพีนั้นอยู่ในวงการก็เป็นที่ยอมรับของความไม่สมบูรณ์แบบได้มากกว่า และปัญหาของเขาขยายผ่านสื่อหลักเหมือนกรณีโตโน่ และปัญหาของเขาไม่ได้ขยายผ่านสื่อหลักเหมือนกับกรณีของ โตโน่ ภาคิน